สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะคนสุดท้ายหรือเปล่ามะหมี่ นภคปภาตั้งข้อสงสัยใครทำแตงโมตกเรือ จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาหลายคนเกิดความสงสัยในความไม่ชัดเจนของเพื่อนๆที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าจริงๆแล้วสาเหตุที่ทำให้นักแสดงสาวพลัดตกเรือนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ไปฉี่ท้ายเรือจริงไหม ซึ่งหลายคนพากันสงสัยว่าชุดที่แตงโมใส่ในวันเกิดเหตุเป็นบอดี้สูทจะถอดยังไงล่าสุดนักแสดงสาวมะหมี่ นภคปภานาคประสิทธิ์ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวและตั้งข้อสันนิษฐานคดีนี้ว่า ขอเขียนตามความรู้สึกในฐานะคนที่ชอบใส่บอดี้สูทความสามารถในการขยับบอดี้สูทแล้วปัสสาวะของแต่ละคนไม่เท่ากันจริงๆบางคนทำบ่อยจนชินแต่สำหรับบางคนไม่ชินและคุ้นเคยที่จะถอดจากด้านบนลงล่างแต่สำหรับบางคนที่ชำนาญอย่างดิฉันสามารถทำได้ง่ายมากและคุ้นชินกับการเร่งรีบในการเข้าห้องน้ำแล้วใช้ทักษะการขยับบอดี้สูทเพื่อทำภารกิจประเด็นคือถ้าปวดมากๆไม่สามารถกลั้นได้ในฐานะนักแสดงอย่างเราเราจะไปปัสสาวะทันทีเพราะเหตุใดนะหรือเพราะว่าการเป็นนักแสดงอาชีพบางทีบางครั้งเราเลือกที่จะใช้ห้องน้ำอย่างที่เราปรารถนามันไม่ได้ เพราะบางครั้งสถานที่ที่เราถ่ายทำอาจจะไม่มีห้องน้ำอย่างที่เราต้องการแต่อาจจะมีรถสุขามาให้เราใช้แทนได้แต่บางโลเคชั่นรถสุขาก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ตัวอย่างเช่นต้องมีซีนที่อยู่บนยอดเขาผู้กำกับต้องการแสงตอนเย็นพร้อมภาพพระอาทิตย์ตกดิน และนักแสดงทุกคนต้องขึ้นไปบนยอดเขาโดยทางเท้าเพื่อรอให้พระอาทิตย์ตกพอถึงเวลาก็จะถ่ายจริงมีนักแสดงอยากเข้าห้องน้ำเพราะปวดปัสสาวะแต่ไม่สามารถเดินลงจากยอดเขาเพื่อไปใช้รถสุขาได้เพราะจะทำให้ไม่สามารถถ่ายซีนพระอาทิตย์ตกได้ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ทีมงานที่ต้องหามุมลับเพื่อหลบสายตาทีมงานบางส่วนในการให้นักแสดงทำกิจส่วนตัว นักแสดงบางท่านทำได้แต่ก็มีบางท่านที่ไม่กล้าทำอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะ แค่อยากจะบอกว่านักแสดงมืออาชีพเขาทำกันจริงๆส่วนกรณีแตงโมนั้นบอกตรงๆว่าไม่รู้นิสัยส่วนตัวน้องว่าจะกล้าทำแบบนี้ไหมคนที่รู้ดีที่สุดคือผู้จัดการและเพื่อนสนิทที่สามารถตอบตรงนี้ได้ส่วนเรื่องของการตัดสินใจของแตงโมที่จะเดินไปปัสสาวะอันนี้บอกเลยมันมีความเป็นไปได้สูงมากแต่ประเด็นมันไม่ใช่เรื่องฉี่ท่าไหนขยับบอดี้สูทยังไงให้ฉี่ได้ ประเด็นที่หลายคนมองข้ามคือ หลังจากเสร็จกิจแล้ว แตงโมอาจทรงตัวไม่อยู่ เลยจับที่ขาของเพื่อน เพื่อดึงเพื่อนคนที่นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ แต่ด้วยความตกใจของเพื่อนที่เห็นแตงโมดึงแรง เพราะอาจจะตก เลยทำให้ตกใจสะบัดหรือใดๆก็ตาม ทำให้แตงโมพลัดตกน้ำ อันนี้มีความเป็นไปได้มากที่สุด เพราะนางคือคนสุดท้ายที่ต้องเล่าความจริง อย่าด่าแม่นะ แฮชแท็ก คนสุดท้ายที่อยู่กับแตงโม น่าสงสัยสุด และถ้าน้องมีรอยช้ำที่ตาหรือใบหน้า ก็น่าจะมาจากเท้าของคนที่นอนเล่นโทรศัพท์ที่ตกใจที่แตงโมดึง ไม่น่าจะมาจากผู้ชายในเรือทำร้ายร่างกายแน่นอน อย่าลืมนะ คนที่นอนเล่นโทรศัพท์ เป็นสาวสอง แรงย่อมมีมากกว่า แรงผู้หญิงแน่นอน นี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐาน มิได้มีจุดประสงค์จะปรักปรำผู้ใด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ